สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura ในวันแห่งความรัก อยู่ที่นี่กับพี่แตงกวาอีกเช่นเคย Happy Valentine ค่ะ ส่งความรักให้เต้าทั้งหลายรอบเมืองเลย เข้าเรื่องดีกว่า นักเรียนคนไหนรวยที่สุดในโรงเรียน โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเราขอเงินเพื่อนร่วมชั้นเนี่ย เราจะได้แค่ไม่กี่เยนเท่านั้น อย่างเช่นคนนี้ค่ะสาว twintail ฟูมิเอะฟูตาบะ ถึงแม้ว่าเราจะเยินยอสรรเสริญเธอยังไงนะคะว่า วันนี้เธอดูดีมากเลย ฉันชอบทรงผมเธอวันนี้ทำนองแบบนี้เป็นต้น แต่ว่าเธอก็ยังให้เราน้อยอยู่ดีค่ะ นี่ค่ะชมแทบตาย แต่เธอก็ยังให้มากกว่าเดิมแค่นิดหน่อย อารมณ์เหมือนมาปล้นเพื่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ มาเจอกับซ้อใหญ่คนนี้ไม่เป็นมิตรกับเราด้วยนะคะ ดังนั้นต้องสรรเสริญเยินยอหนักๆ ดูซิว่าอาซอจะให้เท่าไหร่ ว้าว 1,800 เยนค่ะ เรียกได้ว่าบ้ายอและเปหนัก มาต่อใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิยอเข้าไป และรอบนี้นะคะอาซอให้เราทั้งหมด 2,455 เยน นี่แหละเราเจอแล้วเศรษฐีตัวจริงในหมู่นักเรียนนะคะ อันนี้ไม่รวมพวกที่มีงานทำหรือว่าเป็นผู้ใหญ่นะ และชื่อของอาซอค่ะเผื่อคนไหนอยากจะมากู้เธอ เธอชื่อว่ามากิชิโรยาม่าขอขอบคุณเจ้าของคอมเมนต์นี้ค่ะ ใครมีความลับเด็ดๆอีกคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวรอการ์ตูนพิเศษวาเลนไทน์ช่วงค่ำกันก่อนนะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมถึงกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย